ค้าวันที่ 31 มกราคมปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่ายและปิดบัญชีของรายการที่ 6 นะคะ ปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิเข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสมเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ Workflow ค่ะ ลงรายวันค่ะ สาขาเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ ส่วนสมุดรายวันจะเป็น GJ กดโอเคได้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะเพิ่มนะคะ เราจะเพิ่ม F3 แล้วก็กดวันลงบัญชีนะคะ เปลี่ยนเป็นวันที่ 31 มกราคม 59 ค่ะ กดโอเคค่ะ เป็นไดฟรีนะคะ เป็น 01/259 กดโอเคได้เลยค่ะ ในที่นี้เราต้องการลงรายการเองนะคะ กดเลือกค่ะ รายละเอียดนะคะ เราจะคีย์ข้อมูลไปว่า ปิดบัญชีกำไรขาดทุน เข้าบัญชีกำไรสะสมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาที่ชื่อบัญชีค่ะ ชื่อบัญชีนะคะ ตัวแรกจะเป็นกำไรสะสม จำนวนเงินนะคะ ที่เราจดไว้ตอนแรกค่ะ 53,714 บาท 75 สตางค์ค่ะ ส่วนตัวที่2นะคะ ชื่อบัญชีจะเป็นกำไรสุทธิประจำปีค่ะ เราจะ F2 สมดุลเลยนะคะ ให้งบสมดุลกัน เดี๋ยวกด F10 บันทึกได้เลยค่ะ กด Yes ค่ะ กดออกค่ะ กด Yes ค่ะ เรียบร้อยค่ะ